สวัสดีและก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ อำนาจเจริญ6ล้อซิ่งนะครับ นะครับพี่น้อง พอเหตุการณ์บ่คาดฝันอีกแล้วครับบ่คาดคิดนะครับ เป็น10ล้อนะครับ อีสุ FVZ นะครับ240นะครับ หงายท้องนะครับพี่น้อง กำลังทำการเก็บกู้นะครับ ดินสุดนะครับพี่น้องมันเป็นดินสุดนะครับดินสุดแล้ว มันเอียงแห้งนะครับพี่น้องดินหนักทั้งเทิงบาดนี้นะครับ แล้วมันก็โงยลงเลยนะครับตอนที่แรกผมห้องซื้อเพิ่นอยู่นะครับผมนั่งเทิงรถดำนะครับห้องซื้อเพิ่นอยู่นะครับ ว่ามันสิลงนะครับแต่กับว่าท่านนะครับพี่น้องครับโอ้เหตุการณ์นี้ก็ไม่พยายามเหตุเกิดเนาะนะครับ อ่ะบ่ว่ากันครับให้กำลังใจกันครับเนี่ยมันผ่านไปแล้วเนาะอ่านชีวิตหลังพวงมาลัยครับ อิหยังกับบ่แน่นอนนะครับ กำลังทำการเก็บกู้นะครับ เก็บกู้โดยนะครับดูซาน DX 225 LC นะครับ คือเก่านะครับเพิ่นมาเป็นครูคือเก่านะครับ2คันนะครับฝั่งนี้ก็เป็นดูซาน DX 225 LC ครับ ความเสียหายกะบ่น่าสิปานใดนะครับพี่น้อง มีกระจกมองข้างแตกนะครับที่เห็นอยู่นะครับ เป็นหจก.วาสนานะครับผมมาจากทางฝั่งขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวมาร่วมกันร่วมงานน้ำกันนะครับ ร่วมงานร่วมกันน้ำกันนะครับผม เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ ในการขับรถนะครับ เตือนภัยได้หลายๆคนนะครับบ่ว่าที่เป็นทั้งผมนำนะครับ อาชีพขับรถยังกับบ่แน่นอนนะครับ ให้กำลังใจกันไปครับ ทุกคนมี ย่อมมีนะครับย่อมมีความผิดพลาดกันได้นะครับพี่น้อง ใครที่เขามารับชมแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ให้ทางช่องน้ำแน่นะครับ ทาง TikTok น้ำแน่นะครับ หรือว่าทางด้าน Facebook นะครับอย่าลืมติดตามนะครับผม ทางด้าน Facebook ก็ เป็น Facebook ออมเสยนะครับแล้วก็ทางด้าน TikTok เป็นอำนาจเจริญดำซิ่งนะครับพี่น้องครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้าน YouTube ก็เป็นอำนาจเจริญ6ล้อซิ่งนะครับ ฝากพี่น้องน้ำแน่นะครับ กำลังทำการเก็บกู้นะครับพี่น้องเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น หน้างานหมองเก่านะครับอ่างเก็บน้ำชลประทานหนองช้างใหญ่นะครับ ในโครงการ 7,500 ไร่เท่านี้แหละนะครับ ตอนนี้กำลัง ทำการ กดดำนะครับพี่น้อง กดดำให้กลับเข้ามาในคาซี่นะครับ เพื่อจะได้ทำการเก็บกู้ง่ายขึ้นนะครับทางโซเฟอร์บาร์นะครับส่วนโซเฟอร์ก็ ปลอดภัยดีนะครับบ่เป็นอย่างนะครับบ่มีหมองเจ็บหมองปวดนะครับ ถือว่าโชคดีไปนะครับผมถือว่าเป็น ประสบการณ์เนาะนะครับเป็นประสบการณ์ครับ คือดินมันยุบโตนะครับพี่น้องครับ ก็ สู้ๆเด้อนะครับเจ้าของรถก็ได้นะครับ เอาขึ้นมาคอยประเมินความเสียหายนะครับว่าสิเป็นหน่อยเป็นหลายส่ำใดนะครับพี่น้องมาเอากำลังใจซอยกันครับ กับการเก็บกู้เทื่อนี้นะครับ ผมอยู่มานี่อาทิตย์หนึ่งครับเหตุการณ์ เกิดขึ้นหลายอย่างนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางด่านแมคโครนะครับแมคโครกับจมน้ำนะครับทำการเก็บกู้ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ระบบพังนะครับพี่น้องใส่การบ่ได้นะครับ ส่วนคันที่จมเดี๋ยวขึ้นเรียบร้อยเนี่ยก็เป็น ซันนี่นะครับซันนี่ SY 2054นะครับ หมู่บ้านเป็นแท็กเตอร์นะครับแคทเทพิล่านะครับ D6 นะครับ D6 2R XL นะครับ ทำการจมคือกันเป็นจมดีดีอยู่ครับก็ขึ้นได้เรียบร้อยนะครับสำหรับแคทนะครับ มื้อนี้มาเป็น10ล้อนะครับ10ล้อ หงายท้องตัวละพี่น้องโอ้ยมาครับ อาจสิว่าบ่ของแน่เด้อนะครับพี่น้อง ช่องน้องใหม่นะครับ เพิ่งสิหัดเฮ็ดนะครับพี่น้องครับบ่ว่ากันเนาะนะครับ อาจสิมีออกไทยแกมลาวแน่เด้อนะครับพี่น้องโดยส่วนตัวผมเองแล้วผมถนัดภาษาอีสานนะครับภาษาท้องถิ่นนะครับ กำลังทำการกดครับพี่น้อง เอาเข้ามาแล้วครับ กดเข้าไปแล้วครับ อ่ะดันดำเข้ามาแล้วนะครับพี่น้อง ภาพอาจสีสั้นๆแน่เด้อนะครับพี่น้องขอประทานอภัยนำนะครับบ่ท่านมีไม้กันสั่นนะครับยังเป็นมือใหม่อยู่นะครับ อดซาเบิ่งไปซะก่อนนะครับพี่น้องครับ ประทานอภัยนะครับ ส่วนดูซาน DX 225 LC อีกคันหนึงนะครับรอดึงนะครับพี่น้อง กำลังไปเอาสลิงมาอยู่นะครับ กำลังทำการเอาสลิงมาดึงนะครับ เหตุการณ์นี้บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นนะครับพี่น้องมันได้พลาดไปแล้วนะครับให้กำลังใจกันครับ สู้ๆนะครับพี่น้อง ทีมงานก็ได้นะครับว่าที่เป็นทางด้านเจ้าของรถนะครับสู้ๆครับ ความผิดพลาดมีกันได้เสมอนะครับทุกวินาทีนะครับชีวิตหลังพวงมาลัยนะครับ สู้ๆกันไปครับ สิได้ทำการคล้องโซ่นะครับพี่น้อง คล้องโซ่เพื่อที่สิดึงดำขึ้นนะครับ ดึงดำขึ้นนะครับแล้วก็เอาแมคโครดันมานะครับดันให้เข้าคัสซี่นะครับให้มาอยู่แนบกับคัสซี่คือเก่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวทำการปล่อยน้ำมันให้ไฮดรอลิกออกแล้วนะครับ ดีนะครับบ่จมน้ำนะครับบ่ตกน้ำนะครับเพราะว่าสองขอบข้างมีแต่น้ำนะครับพี่น้อง มีแต่น้ำนะครับมีแต่น้ำนะครับผม ดีอยู่นะครับยังอยู่ทั้งโคกอยู่นะครับพี่น้อง เอามาติดตามกันเบิ่งนะครับว่า สิเป็นอะไรต่อไปนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับพี่น้องครับ ล่มมาถึงนึงแล้วนะครับพี่น้อง ล่มเที่ยวแรกนะครับลงทางคนขับคือกันนะครับ มาเที่ยวนี้ก็ลงทางคนขับอีกคือเก่านะครับพี่น้อง ทางโซเฟอร์เพิ่นได้บอกว่ามันเอียงซ้ายนะครับ บ่แม่นเอียงซ้ายบ่แม่นแม่นเอียงซ้ายเอียงขวาผมก็จำบ่ได้นะครับแต่ว่า คือดินหม้องนี้มันขาดตัวลงไปนะครับพี่น้อง มันก็เลยเอียงแห้งเอียงฝั่งขวาแห้งนะครับ แต่ตอนเพิ่นขึ้นดำที่แรกขึ้นตรงๆมันจะเอียงซ้ายนะครับพี่น้องคันนี้ทราบผมสังเกตเบิ่งนะครับ แต่ว่าล่มเที่ยวนี้รถดินมันขาดนะครับพี่น้องดินมันอยากเอียงนะครับมันขาดตัวลงมันสุดนะครับ ก็เลยทำให้ดำเอียงแห้ง ดินไหลอยู่เทิงๆไหลนะครับ มันก็เลยพาลงซะนะครับพี่น้อง เอานะครับสลิงมาแล้วนะครับพี่น้อง ได้ทำการเอาสลิงมาแล้วนะครับ เอานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามให้เด้อนะครับทางช่องนะครับอำนาจเจริญ6ล้อซิ่งนะครับแล้วก็ทางด้าน TikTok อำนาจเจริญดัมซิ่งนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้เด้อนะครับกดถูกใจให้นำแน่นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ ลากันไปด้วยกับเจ้าดูซาน DX 225 LC นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้ามาพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ